วันนี้ Ninja ดูบอลจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกองหลังดาวรุ่งที่มีข่าวอย่างหนาหูว่าจะย้ายมาร่วมทัพทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าอย่างจูเลียน ทิมเบอร์ เขาคือใคร จูเลียน ทิมเบอร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันหนึ่ง ที่เมืองยูเทรค ประเทศเนเธอร์แลนด์ และยังมีฝาแฝดอีกคนที่ชื่อว่ากวินเทน ทิมเบอร์ ทั้งคู่เล่นอยู่ที่เฟเยนูร์ดชุดเยาวชนตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่ทั้งคู่จะย้ายมาเล่นให้กับทีมอาแจ็กซ์ชุดเยาวชน โดยจูเลียน ทิมเบอร์ ได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ในเกมที่พบกับฮีเรนวิน และสามารถช่วยทีมเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมาเจ้าตัวจะสามารถขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงได้ในทีมชุดใหญ่ โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าหนูทิมเบอร์ได้ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบ นัดทุกรายการ และมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีก และ เค เอ็น วี บี คัพ จูเลียน ทิมเบอร์นั้นถนัดในการเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในแผนหลังสี่ และสามารถขยับมาเล่นได้ในตำแหน่งแบ็กขวาในยามจำเป็น ด้วยความสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องการดวลลูกกลางอากาศสักเท่าไหร่ แต่ก็ทดแทนมาได้ด้วยการเป็นกองหลังที่ไปกับบอลได้ดีและคล่องแคล่ว ชอบพาบอลขึ้นไปยังครึ่งสนามของฝั่งศัตรู จ่ายบอลสั้นได้ดี แถมยังมีการอ่านเกมที่เฉียบขาด เข้าสกัดได้อย่างดุดัน แต่ก็ยังมีเรื่องการมาร์กตัวประกบ และการวางบอลยาวที่เจ้าตัวอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี เจ้าตัวก็ยังพัฒนาฝีเท้าไปได้อีกไกลแน่นอน โดยในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา จูเลียน ทิมเบอร์ ก็ได้ติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปลุยรายการนี้ด้วย โดยทั้งรายการเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด สาม เกม ส่วนในฤดูกาลล่าสุด เจ้าตัวก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และพัฒนาขึ้นจากปีก่อน ด้วยการลงเล่นทุกรายการไปทั้งหมด สี่สิบสอง เกม ยิงไปทั้งหมด สาม ประตู และแอสซิสต์ไปอีก สอง ลูก และจากการเข้ามาของเอริก เทนฮาก ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะกระชากกองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีนี้ไปร่วมทีม เพื่อแก้ปัญหาการเสียประตูที่ยังคงเป็นปัญหาหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ณ ตอนนี้ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ เพื่อนๆคิดว่าสไตล์ของจูเลียน ทิมเบอร์ จะเข้ากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหม หรือว่าจะมีทีมไหนที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไป สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ